สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ มาอยู่ที่บ้านข้างหุ่ง
ครับ
อืม อำเภอ
พันนา
พรรณานิคมเนาะ
ครับ
อยู่กับพ่อหยังเนาะนี่เนาะครับ
พ่อเฉลิมครับ
พ่อเสลิมเนาะ
ครับ
มื่อนี้มาติดเกลียวดันให้พ่อเสลิมครับ เกลียวดัน คูโบต้า DC ร้อยแปด X ครับ พร้อมกับทดสเตอร์
รอดแปดปัญหา
รถก็สามปีแล้วครับ ใส่จน เกี่ยว แตกเกี่ยวผูเกี่ยวพังมันแล้วครับ เอาของ อู่ประสิทธิโชคว่าการช่างมาใส่บ้างครับบัดนี้สิเป็นจังได ติดตั้งแล้วนะครับ ไปทดสอบให้น้ำเลยครับมื้อนี้ครับ เอาให้จบเนาะ เอาให้จบครับนี่ เจ้าของหน้ากับมายืนทาแล้วครับนี่ <laughs> นี่อันนี้เฮ็ดเองนะครับนี่ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันเฮ็ด มันบ่ทันแตก
แม่นครับ
เดี๋ยวถ่ายมันแตกก่อน
<laughs> ถามแตกก่อน
เอาเอาเล็กครับเฮ็ด
เป็นแผ่นนะเนี่ย
คือคือครับนี่เขาส่ง เก่าดันครับสแตนเลส จากอู่ประสิทธิโชคการช่างครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากได้เกลียวดันนะครับทุกรุ่นนะครับ พี่น้องครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่ อู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับโทรศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสองนี่ นี่เบอร์ผู้ใดแน่นี่โทรไปโหลดนี่สามเบอร์สี่เบอร์นี่ ถือว่าคันอยากง่ายๆนะครับก็โทรหาชายน้อยรถเกี่ยวได้นะครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับบ่ว่าสิเป็น Facebook TikTok นะครับ หรือบอกก็คอมเมนต์มาใน YouTube ก็ได้นะครับ หรือบ่โทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปดหกสี่สามหกห้าหกสองหนึ่งก็ได้นะครับ ติดตั้งเกลียวดันเรียบร้อยครับ ครับใส่เกลียวดันแล้วนะครับก็เจอปัญหาไหมครับบัดนี้ อ่าลูกป้อนบ่หมุนนะครับ ทางทีมงานอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับก็ เห็นปัญหาแล้วก็ปล่อยไว้บ่ได้เนาะสร้างโศก
มันต้องเอาทางยาวนะเห็นบ่ที่มันมุ่นลง
ครับก็ ถอดปากครับบัดนี้ ถอดปากออกนะครับ แก้ไม่แล้วครับ ครับบัดนี้เจ้าของมันก็สิเพิ่ม ใส่คอสปริงเลยนะครับ ลูกป้อนเพิ่น ลูกป้อนบ่หมุนครับ นี่กัดจน ตัวนี้เสียหายเกือบขาดแล้วครับ เป็นหยังคือจังบ่หมุนติ ใส่ ใส่น็อตเหย้าครับ ใส่น็อตเหย้ามันมาขัดเอาไว้ ก็เลยบ่หมุนนะครับ อะไรก็บ่มีครับ เดี๋ยว สร้างบทเดี๋ยวเพิ่นหาวิธีจัดการให้ใส่ไปก่อน มัน ครับสร้างบทครับกำลัง สิติดตั้งคอสปริงนะครับ ของร้อยแปดนะครับ อันนี้บ่แม่นคอสปริงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันเป็นตัวตึง ตึงโซ่ลำเลียงนะครับนี่ ก็ซ่อมลูกป้อนครับ อะไรบ่มีครับ ซ่อมใส่ไปก่อน ติดตั้งแล้วเรียบร้อยครับ ทางบดนะครับก็สิเอามา ใส่ปากครับ แล้วก็เฮาก็สิไปลองกันเลยครับค่ำอีกแล้วครับมื้อนี้ เป็นไงปะเนี่ยเสียงเงียบปะ ลองเป็นหัวเกี่ยวปะครับ เป็นไงพ่อปะเนี่ยเงียบปะ ใครกว่าเก่าแล้วเนาะ
ครับครับใครอยู่บ้าน ดังหัวจรวด
ครับดังไว้จรวด บัดนี้เราสิไปทดสอบกันแล้วเนาะพ่อเนาะเอาไปจบแล้วเนาะมื้อนี้
ไปให้หน้ารถ
โอ้ยมาเมื่อไปหม้องใดค่ำหม้องหันเด้อนี่
ถ้าบุ้ยบ่ได้เมื่อ
ครับมื้อนี้ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับพร้อมกับทีมงานอู่ประสิทธิโชคการช่างครับ มาติดตั้งเกลียวดันและก็คอสปริงนะครับให้กับคุณพ่อเฉลิมนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ ทดสอบเลยครับพี่น้อง เขาหน้าปังนี่ก็ งามครับแล้วก็ล่มจักหน่อย สงสัยพายุเขาครับ เดี๋ยวเสียไทยให้เบิ่งแบบบ่ตัดต่อนะครับพี่น้องครับ โอ้ยเกือบเกือบแล้วนกเนาะฮะนะ
เดี๋ยวจะวิ่งไหม
เกือบหนี้บ่ท่าน
เรายังบ่ชิน
ไวแห้ง
ว่าแล้ว
เกี่ยวดันจากอู่ประสิทธิโชคการช่างครับคูโบต้า dc หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ ครับตัดไปหน่อยหนึ่งครับ มันไกลครับ คูโบต้า dc หนึ่งร้อยแปด X ครับ ทีมงานอูประสิทธิโชคการช่างครับมื่อนี้มาติดตั้งให้นะครับ แล้วก็พร้อมกับ ลองทดสอบเกี่ยวกันไปเลยนะครับ พี่น้องครับ เอาให้จบครับ พี่น้องครับท่านใดที่สนใจนะครับ เกี่ยวดัน หรือบอกับเป็นงานขยายปากนะครับหรือบอกกับตกแต่งครบเสร็จนะครับก็สามารถติดต่อโทรสอบถาม อูประสิทธิโชคการช่างนะครับ เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งสี่สามเอ่อศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสองนะครับ เบอร์เจรัตนะครับ หรือบอกกะโทรมาสอบถามชายน้อยก็ได้นะครับ เบอร์โทรกะศูนย์แปดหกสี่สามหกห้าหกสองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิบอกให้คุณพ่อเพิ่นดันใส่เลยนะครับ เอาให้สุดนะครับ ดันให้สุด ดันสุดเลยครับ เอาอีกแล้วปะดันอีกแล้วปะอ่าเอาให้สุดครับต้องเห็นงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ เสียเงินมาแล้วนะครับ กับทางอูนะครับก็ อยากให้พี่น้องนะครับท่านใดที่ เอ่อเสียเงินเฮ็ดไปแล้วนะครับ พี่น้องครับก็ต้อง เฮ็ดงานได้ เต็มประสิทธิภาพนะครับ พี่น้องครับอยากให้พี่น้อง เอาไปใส่งานแล้วใส่งานได้จริงนะครับ แล้วก็เอาไป สร้างรายได้ให้กับพี่น้องนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดไปละเสียเงินละเสียเงินถิ่มมือซื้อนะครับ ทางอูเฮา บ่เฮ็ดแบบนั้นนะครับ ทางอูเฮารับบ่ได้ครับ เสียเงินแล้วต้องเฮ็ดงานได้จริงนะครับต้องสร้างรายได้นะครับ เป็นความตั้งใจของทางอูนะครับ แบบนั้นนะครับ เป็นได้สร้างโศกน่าพอใจปะ
ไปไปครับ
เกิด บ่ขี้ตมบ่ ฮะ แต่โอ้เราแต่แกงเราเราเราลดลงมาสั่นหนึ่ง บ่บ่แม่นลดลงมาสั่นหนึ่งอันอันตัวบังหลังมันน่ะเราลดลงมาสุด บัดเทื่อนี่เราเอาอิหยังไปไปบังเอาแผ่นเหล็กไปบังไว้ เดี๋ยวให้เรากลับมารอบนี้เดี๋ยวให้เราจอด เพราะว่าเขามันอันนี้ออกดากหลาย มันปิวออกหลายมันเม็ดเต็มคือเม็ดบ่เต็มล่ะ
ครับ
เพราะว่าเบิ่งเบิ่งแต่แกงมันอยู่ข้างหลังน่ะ
ยังไง
เราเราเอาแผ่นบังมันน่ะลดลงมาสุดแม่นบ่
อ่ะ น่าซีเมนเพราะว่าผมบอกแล้วปั๊บอยู่แล้วบ่รู้แล้วปั๊บลงว่านี่
เออ บัดเทื่อนี่เราเอาเอาแผ่นเหล็กมาเสริมข้างบนมันเบิ่งอยู่
แม่นบ่
เออก็เลยเดี๋ยวให้เราแก้ใหม่ก็ได้เอาแผ่นเหล็กตัวนั้นออกแล้วให้เรายก แผ่นบังมันขึ้นให้มันสุด
น็อตเบอร์สิบดอก
อืม
สี่ตัว
เดี๋ยวเพิ่นมาจังบอก
เพราะว่ามัน
มันเหียหลายโพด
เนี่ยมันเหี่ยหลายมันปิวออกดากหลายหลายแบบนี้อาการแบบนี้นะ ถูกพัดออก
ลาวด้วยครับลาวต้นวัดเพิ่นใกล้กับพื้นอยู่
แล้วตัว เขามันหลอนบ่ล่ะ
ร่อนแต่หำมุนครับเฟือง
เฟื่อง เฟื่องมุนแห้งบ่
เอ
มันต้องตัดตัดนิ้วซอยเนาะ
อ๋อเพิ่นถอดเพิ่นถอดราวอั่น
ถอดราวสามราวเลยครับ
ถอดราวสามราวเด้มันต้องใส่คืน
ใส่เออใส่คืนแล้วก็ตัดนิ้วแล้วก็ยกฝามันขึ้น
ใส่คืนแล้วก็ตัดนิ้ว
แค่คือบอกก็ให้ทางอู่เพิ่นมาเฮ็ดให้เลยก็ได้
แม่นแม่นครับแล้วแล้ว
มันจะเป็นมันจังจบเทื่อเดียวเนาะสร้างโศก
แม่นครับให้เราวางงานเลยเดี๋ยวจะได้โทร
อืม เดี๋ยวเกี่ยวข้าวนาปังแล้วก็จังค่อยเขามาเฮ็ดเลยมันจึงจบเทื่อเดียว
แม่น ครับ นี่แก้ไขไปเลยเพราะว่าปีมัน งานมัน รวดเดียวได้ครับเนาะ
คันคันเฮ็ดเองเดี๋ยวมันมันก็บ่แล้วคือเก่าเดี๋ยวมันก็เสียเงินถิ่มซื่อ
แม่นอยู่ครับ
อู่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาเป็นสี่ห้าร้อยคันเนาะเขาก็รู้จักว่ามันต้องเฮ็ดไปแนวใดอะนะ
แม่
แม่น
เฮาผันมีอยู่คันเดียวเด้บัดนี้เฮาก็ลองผิดลองถูกมันเสียเงินเฮาซื่อ
เสียรถน้ำแล้วกับเสียเข่าพร้อมเลย
เออ จ้างเพิ่นมันก็บ่ได้แพงปานใด
แม่นครับ คุ้มกว่า โอ้ยมานั่งคิดอยู่ฮะเด้
ดี ดีกว่าเราสิมาทดลองเองอยู่หั้นเนาะ
มันได้มานั่งคิดแต่แล้ว แต่ก่อนมันหนักขับตู้ครับผมเลยถอดออก
ครับ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
มันมันหนักตั้งแต่อ่าตอนเข้ามันเข้าไปจะทางปากมันแล้ว
แม่น
มันเริ่มหนักตั้งแต่ตอนพู้น
แม่น
พอเข้าไปในตู้มันก็หนักคือกัน
แรงนักไหม
บัดเทื่อนี้ตู้เราไอ้ปากเรามันเห็นว่ามันกินมันกินง่ายขึ้นมันมันลื่นกว่ากันมันลื่นกว่าเก่า
เฮ็ดไม้ยัดตู้ไปยัดตู้เบา
เออ
ยัดตู้เบียดไป
พอพอมันลื่นกว่าเก่าแล้วมันก็ เครื่องแทบสิบ่มีอาการ
สะดุดเลยอ่ะ
สะดุดบ่มีโหลดบ่มีหยังแต่กี้มันคือสิบ่แบบนี้เนาะสิ
บ่ครับบ่ได้เป็นอะไรนี่แต่ก่อนแม่อื้ออื้อเนี่ยหาเข้าหน้าปีโอ้ย
เออ
ว่าดำเอาครับ แล้วว่านั่นแหละไป แล้วโบกว่าจบหนึ่งก็ได้ แต่เราต้องอยู่อยู่ได้เข้ามันอยู่พอดี
เออ
วัดเข้านี่
พอพออันนี้เอามา ได้ยินบ่เนาะข้าแต่แก้วเดี๋ยว ถอยถอยหลังมาพี่ครับ แผ่นแผ่นเห็นบ่เนี่ยเราเอาแผ่นอันนี้มาบังเห็นบ่ แล้วก็แล้วก็รถตัวนี้ไปไม่ตะแกรงนี่มันมันเหลือน้อยบ่ท่านี่มันเหลือสั้นๆมันแทนที่มันสิสูงขึ้นแม่นบ่
ขึ้นสูงว่ะ
เอาขึ้นสูงแล้วก็เอาแผ่นเอาแผ่นนี้ออกครับนี่
ปั๊บ ปั๊บนี่ อ๋อ
เอาแผ่นนี้ออกแล้วก็ยับแผ่นนี้ขึ้น ออกได้บ่หักออกได้บ่ เออเออโอ้แข็งแรงแท้ เออ เออ แล้วก็แล้วก็ยับแผ่นนี้ขึ้นมานี่
เนี่ยครับเบอร์สิบ
ครับมามาแก้ให้ ทุกจุดเลยนะครับที่มีปัญหา เป็นไงพอการเกี่ยวเป็นยังไงเลื่อนไหลกว่าเก่าปะ
เกี่ยวเบาดีกว่านี้
เบาดีบ่
ครับ
เลื่อนบ่
ลื่นดีบ่มันบ่มันบ่ตู้มันบ่อืดนะครับ
บ่อืด
ครับ
แต่ว่าเอาเอาเหล้ามันมาใส่คือเก่าเด้อพอเด้อ
เราเราเรา
บ่มันตีมาจากแตก
เฮ้อบ่กะคันคันบ่บ่บ่ทันใส่กะจังค่อยให้ทางอู่เพิ่นมาเฮ็ดให้เลยก็ได้
ครับครับ
มันสิได้จบเทื่อเดียวอะนะ จังได๋พอผลงานของอู่ประสิทธิโชคการช่างพอใจบ่
พอใจอยู่ครับครับอยู่
ถือว่า
ได้ได้
แบบพอเสียเงินแซ่บเนาะ
ครับ <laughs> คุ้มค่าอยู่
ตั้ง
สร้างมาสร้างงัดออกเลย
สั่งสั่งงัดออกเลยบ่ต้องเจียบ่ต้องปาดหัวมันแล้ว เออเอาขึ้นเลยขึ้นสุดเลย เออ นี่ เออ นี่ นี่สร้างโศก สร้างโศก อะไรตัวนี้ เออปรับปรับตะแกรงให้อีกเออเออเลื่อนเลื่อนให้เราเนี่ย
การทดสอบไม่วะ คือพ่อขึ้นบ่
เบอร์เบอร์ยังก็
ไม่มีครับได้แล้ว
โอ้
เงา
นี่ครับมาปรับมาแก้ให้ ทุกจุดนะครับที่เห็นว่ามีปัญหาเนาะพ่อเนาะก็ปรับให้เนาะ
ครับ ครับครับครับ
ครับ
ดีคือกัน
ครับ
ขับรถก็ขับไปเรื่อยๆ
นี่ ครับไปเรื่อยๆ
ครับบ่ได้ลงเบิ่งนะเนาะ
เกี่ยวการเกี่ยวเนี่ยก็ เบามือเลยว่าเถอะ
ครับ เอามือ
รู้สึก
เข้าดีมันมันดูดดีนะครับ
<laughs> รู้สึกว่ามันมันง่ายกว่าเก่าม่วนกว่าเก่าเนาะ
ครับมันสิบ่อในหนามันนะ
ครับ
ก็มัน
แต่กี้มันเวลามันออกแล้วเวลาเข้าไปแล้วมันสิอู้อ้าอื้ออ้าแล้วเสียงเครื่องอะนะ
ตู้ เสียงเครื่องก็สิอู้ทู่ไปเลยตู้ก็ได้
เออ ครับ บัดนี้นี่เบาเครื่องนี่นิ่งเลย
ครับเครื่องก็บ่มันสิบ่วูบขึ้นวูบลงนะครับ
ครับ ดันได้กว่านี้ก็ดันได้ได้พอ
ครับมันต่ำเพราะมันเอาบ่ทัน
สายพานตัวเดินนะพอตึงจังหน่อยเด้อ
แตกนั่นแหละเกี่ยวไม่จะแตกครับ
แค่โอ้แขวมันหลุดบ่โอ้สิได้เปลี่ยนใหม่แล้วนี่
ครับเกี่ยวมันแตก
ปรับตั้งเรียบร้อยครับมาทดลองกันอีก แต่ยังเบิ่งกันเลยครับ เป็นไงสร้างวัดเห็นบ่ กองอุยุวะ
จะแม่นรีบปะเนี่ย
มีแต่แม่รีบบ่บัดนี้ เป็นไงทีมงานอูประสิทธิโชคกับชายน้อยรถเกี่ยวมามื้อนี้
ครับสุดยอดเลยครับผม
สุดยอดเลยบ่
ลูกบริการลูกค้าดีมากเลยครับ
ผู้ใดสนใจก็เป็นไงแนะนำให้เฮ็ดบ่
โอ้ยได้การเลยครับจัดเลยครับผม
คันอยาก คันอยากได้งานคันอยากได้เงิน
แม่นครับ
ก็ต้องเฮ็ดเนาะ
ครับงานได้หลายเขาก็ได้เงินหลายคือกันครับ ถ้ารถจอดก็คือบ่ได้เงินแม่นเลยครับ
นี่ครับ บางคนก็ว่า เออ
แม่นครับ
มัน
เสียเท่าเดียว
มันมือมือหนึ่งสองมือมันก็ได้ขึ้นแหละครับแค่หมื่นหมื่นกว่าบาทสองหมื่นนี่ <laughs> รถ
ครับแม่น แม่นครับ คุ้มคุ้มครับคุ้มค่า
แต่คันเฮาเอาคันเฮาบ่เฮ็ดนี่อาทิตย์หนึ่งก็สิบ่ได้เด้อันอันเงินสองหมื่นนั่นน่ะ
แม่นครับ แม่นครับยังเสียเพิ่มอีก
มีแต่ แถมสิได้เสียเพิ่มอีกเด้
สายพานก็สิคือสิได้ซื้อลายเส้นอยู่
เออ
เสียงานอีก เสียลูกค้าอีกแล้วครับเขาบ่ท่าเด้อ
นี่ นี่แหละครับเพิ่นจังว่าแต่งให้มันเป็นหยังแต่งให้มันเฮ็ดให้มันดีขึ้นนะครับปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ พอมาพี่ก่อนครับมาพี่ก่อน เออจอดจอดจอดมาพี่ก่อนมาเลยคือคือบ่
ครับคือ
เมื่อนี้บัดนี้ก็ผมก็สิได้เมื่อได้บัดนี้
ครับครับครับมันสิค่ำสิมืดเมื่อบ้าน
ครับ ฝากไว้ในอูประสิทธิโชคการช่าง
อ๋อ ครับ
แนะนำบ่พอ
แนะนำหมูเป็นเด้อ
เออบ่บ่ เกี่ยวดีบ่
เกี่ยวดีครับ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
อาการโหลดบ่มีคือเก่าแล้ว
บ่มีบ่มีบ่โหลดตู้บ่โหลดเครื่องพร้อม
ครับ
ครับ
เอ่อคลิปนี้นะครับ
แล้วเข้าก็ดีครับเนาะครับเข้าเข้าบ่รีบครับเนาะครับ
ไง ครับครับ
คลิปนี้ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับพร้อมกับทีมงานอูประสิทธิโชคการช่างนะครับก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับลาคุณพ่อไปนำนะครับ
ครับครับ
สิได้เมื่อได้พ่อไปเนี่ย
ครับครับไปบ้านไกล
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ